เสร็จภารกิจแล้วครับ ช่วงแรก สี่สิบห้า วัน วันนี้ ตามกำหนดการก็คือ ตัดดอกครับมีดแรก วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะ ตัดมีดแรกจะได้สักกี่ดอก มีเบอร์อะไรบ้างครับวันนี้ สี่สิบห้า วันครบไปแล้ว นะครับเป้าหมายแรก ถือว่า บรรลุ ล่วงไปด้วยดีนะครับ ผ่านไปด้วยดีสำหรับเรา เป้าหมาย ที่วางไว้ก็ ความพอใจอะไรต่างๆน่าจะอยู่สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ปัญหาที่พบก็มีมากมายนะครับมากมายหลายประการแต่เราก็ มีแนวทางว่าเออปลูกเพื่อขายปลูกเพื่อ ความสวยงามประดับการดูแลอะไรต่างๆนี่ครับคือเราได้ความรู้จาก ตรงนี้แหละสี่สิบห้าวันผ่านไป ต่อไปภารกิจก็คงจะเหลืออีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะต้อง ดูแลรักษาเขา ให้ตัดดอกไปได้ นานๆนี่คือภารกิจ ต่อมา ดอกก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่นะครับ มีดแรก น่าจะอยู่สักสอง สาม สี่ครับ หนึ่งก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะครับ นี่คือปัญหาที่ยังต่อมานะครับ คือแมงกินูนนะครับ ดูครับ ก็จะกินทั้งดอกเลย ก็มีบ้างนะครับ นะครับ มีดอกใหญ่บ้าง เป็นบางต้น นี่คือแถวที่ถือว่าสวยสุดแล้วครับแถวนี้ ความสูงความสวยน่าจะโอเคที่สุด แต่เก็บเข้าไปยิงๆต่อจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนก็ยังไม่รู้ว่าแถวไหนละครับ ดูแถวที่สี่ก็มาเหมือนกันครับ ความแน่นความหนา แต่ถ้านับตามจำนวนต้นตามจำนวนดอกแล้วก็ยังถือว่าไม่ดกนะครับ อันนี้ก็มีล้มมาบ้างแล้ว นี่แหละครับ ครบตามเป้าหมายของเรา บรรลุเป้าหมายอย่างแรกแล้ว ให้ชม ว่าวิธีการปลูกของเราใครที่ชมมาแต่ต้นๆนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้ก็ นี่นะครับ เป็นดาวเรืองที่ทำในระบบอินทรีย์ครับ ทำได้ ทำได้ โดยที่ไม่มีปุ๋ยแพงๆ ปุ๋ยดีๆมากมายนะครับ ทำตามที่เรามี อยู่ที่ความตั้งใจมากกว่า นี่ครับ ก็จะมีสีดิฟโกสีส้มมาปะปนบ้างครับ บางต้น แต่อย่างแถวที่สามก็คือผสมกันเลย นี่ครับ ให้ดู ล่าสุดแปลงของเรา สี่สิบห้า วันครับ ครบแล้ว ตามกำหนดที่จะตัดดอก เดี๋ยวถ้าตัดดอกแล้วมียังไงได้เท่าไหร่แล้วมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ